หลายจ้ะวะ จะได้จะกินหมด
ต้มบวน
ยาซอยข่อยได้ยาย
เอา
ทอดไข่
เดี๋ยว
เต็มถ้วย
มันบ่หมด
มาไปได้
อือหือ มาเข้มจ้ะวะ
เด้อมาเด้อ
เข้มยาย แล้วน้ำปลาหลายพอ
เข้มอยู่แล้ว
ซ้ำพุงซ้ำควายกินแล้วบัดนี้
โอ้ย
โอ้ผมตายขึ้น
เห็นบ่
บีบหกหนึ่งใส่เบิดเนาะ
มาเด้อครับมาที่แตกแดกใส่แดกตับคือกัน กินตับกินตับ กินตับกินปอด
คนออกไหมเนี่ยอืม
โอ้แต่มันเหี่ยวอยู่
นี่มานั่งถึง
พี่
หันหน้าเข้ากล้อง
เห็นว่าพี่ ผักเฮา
โอ้
สายบัว
ไว้ล้นบ้วน เอานี่ตันกันแล้วกัน เอาไปทางพี่บ่นี่เอา
แค่นี้
ก้อยเที่ยงก้อยเที่ยงบ่แม่นก้อยดึก
ห้องท้อง
กินแค่นี้พ่อ มีพ่อเขาวะ
สำคัญแหละ ยังบ่อ้วน
โอ้ เสียนั่งห้องให้ ห้องให้ฮอดสร้างว่ากันได้กินกัน แซ่บ
ตำคือบ่ตำเอาอ่ะแมลงเอาไว้เอาจงหันตำแซ่บเลย
มันหิวหนักมันเลยบ่ได้ตำ
ตำแมลงตัว ตำตอนนี้ก็ฮ้อนตายตัว
เพื่อนเลยมากินที่วัดบ่ไป
ตำซีน อื่นเพิ่นเฮ็ดมาเส้นนี้บัด
อื่นจักมัน ต้องมีเสียงพูด
โอ้ยตัวเดียวกันนี่ล่ะ ตัวก็เจ้ากินอยู่วัดก็ได้กับตัวนี้
แม่น
มันเป็นแหวน
อืม
แซ่บคักแซ่บแน่
มองเดียวขาดเลยเนาะ
มีตัวนี้ช่วงขาตับ
เพิ่น เชื่อละ เอ้าอันที่10 บาทเลยทั้งหาท่านไปซื้อเทียไป ว่าปลาเดียง เนื้อสด
อยู่ไส
ที่ติดที่นี่แหละ ปากทางเขาบ้านนั่น
กับ น้ำตลาดนะ
ว่าเพิ่นขายอยู่รอบบ้านนี่บ่
นี่น้ำผู้ใดเนี่ยน้ำมึง
บ่เห็น
เข้มหมดนี่ยังก็เข้ม
โอ้
อืม
ใส่อันนั้น
ใส่ยังเข้ม
น้ำปลาบ่พอ
เข้มไหมอะ
ใส่เกียร์ลงไปอีก
ถ้าเกิดว่าพ่อจะมาใส่อันรสดี
ใส่น้ำปลา
โอ้ยมันเปิดยากแท้ ถ้าเปิดให้ได้
อย่ากินรสจัด
เฮ้ย
เอาบอกเปิดให้ได้
อย่ากินรสจัด เฒ่าแก่มามันสิเป็น
มันจะเข้มจัด
ไต โรคไตเลย
อร่อยไหม
ไหวไม่เห็นเปิดได้แต่ปวด
อย่าเหยียบขวดน้ำลูกเอาแก้วขึ้นมาอย่าเหยียบมันบาปลูก เอาขึ้นมา
สายบัว
แก้วน้
เออมันบาปอย่าเหยียบ
ำแก้วน้ำมาจากไหน
แก้วน้ำของแม่เนี่ย
เอา
อ๋อ
ไปเน้นล้างให้แม่ด้วย
ไปซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากร้านเขาขาย
อ๋อ อันกี่บาท
10 บาท
มันแพงนะเนี่ย
โอ้ยอะไรก็แพงหมด
แพงหมดดิแพงกันไปน่ะ ถ้าก็ไม่แพงก็ต้องแพงก็ต้องกิน
ตำบักหุ่งกับเบิดผ้าถาดหนึ่ง
มื้อนี้จะต
ตำกินสมเนาะ
กับใจบัว
เมื่อกี้บอกสมนะอ้าวตำบักหุ่ง
ตำใส่หน่อไม้ใส่ ขนมเส้น
ำพักกันกินก่อนแล้วตอนเนี้ย
ห้องท้อง
กินตำบักหุ่ง
ไม่น่าย้ายนั่นอีก
กินสมนะ
กินตำบักหุ่งอะ
ไผ่ตำ
ไปช้างมาตั้งแต่ ทางหาเราก็ได้พากันมา
ผู้ใดต
แย่จ้ะ
ำมีน้ำบ่
น้ำไหล น้ำใส่เครื่องขวด
<laughs>
บ่มีมึงหูไปสิ
อืม
แซ่บหรือเปล่า
ใส่ผงนัวหลายๆมันก็แซ่บคือเก่าล่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะ
กินให้เป็นแต่แซ่บก็ได้ได้ไปย่างกินทอดไข่ก็ได้
เนาะ
เค็ม
แม่มากินรสแม่เฮ็ดให้กิน
บ่มันกินอย่างบ่เป็นตาแซ่บคือคนป่วยออกจากโรงพยาบาลน่ะแม่
แม่ก็
นี่ล่ะเวลา
เฮ็ดก็เฮ็ด
เวลากินข้าวกับมันน่ะมันบ่แซ่บ ยำจะหน่วยจะหน่วยอยู่ ทั้งพ่อทั้งลูกเขาแหละจำ
กินจบจับจับจับกินข้าวพอปานชกมวยก็สิว่าให้อีก
ก็แม่นกินจั่งซั้นมันคนเบิ่งมันค่อยเป็นตาแซ่บ กินแบบคือคนป่วยมันบ่เป็นตาแซ่บเดี๋ยวคนเบิ่ง
เฮ็ดเวียกปานคนป่วยก็สิว่าอีก กินข้าวปานชกมวย
ดีแล้วเพราะกินให้คนเบิ่งให้คนอยาก เอาไว้ส่ำนี้แหละ กินข้าวสวยนำกัน คำใหญ่ๆดู
ตับนี่ตับ
อ้าปากขึ้นก็เคี่ยลงโลดซั่น
คือบ่เฮ็ดคืออั่นดูดเลย
กินคืออีหนังเลย อีหนังมันจับเป็นก้อน
ตับยาวๆดูดเอา
ดูดเนาะ โอ้ยเอาเถอะ
หน้าตาก็ดี
เถอะ
กินเป็นตาย่าง
บ่กล้านอนนำเดี๋ยวมันสิดูด
อยากอยากอยาก